สวัสดีค่ะพ่ออิน
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้
จะเดินไปไหน
เราอยู่ที่มหานคร Shanghai วันนี้ ต้องไปโรงพัก
ฮะ
สถานีตำรวจ
ไปโรงพัก
กายไปต่อยกับใครมากันแน่ใช่ไหม ไม่ใช่ จริงๆไม่ใช่นะฮะ คือ ไม่ได้เชื่อมาเที่ยวต่างประเทศต้องมานั่งขึ้นลง
ขึ้นศาล
ขึ้นไม่ใช่ขึ้นศาลหรอก
<chuckles>
ขึ้นโรงพักนะมัน
อ่า
แหมเราลงมาเที่ยวเนอะทำไมเราต้องมาอะไรแบบนี้ด้วย
ใช่ อ่าเล่าก่อนเหตุเกิดคือ
อ่ะ เล่าอย่างนี้
เมื่อวาน ตื่นเช้ามางัวเงียกำลังอาบน้ำผัดกันอาบเรียงคิวเข้าห้องน้ำกันอยู่มีคนมา
ก๊อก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 
อืม
ก๊อกก๊อกเล่าเองเล่าเอง
อ่ะ
ก๊อกก๊อกก๊อกเฮ้ย
ใครวะ
อะไรวะปกติเราไม่มีใครมานี่นะเราแบบอยู่บ้านของเราอ่ะคือต้องบอกก่อนนะบ้านที่เราเช่าเนี่ยเป็นบ้านจาก
อ่าฮะ
Airbnb Airbnb เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้จักเนาะ Airbnb เป็นเหมือนกับแอปตัวหนึ่งที่แบบ ให้บริการเป็นตัวกลางระหว่าง ผู้แบบมีบ้านว่างอยู่เงี้ยกับคนที่แบบต้องการมานักท่องเที่ยวอะไรบ้านส่วนใหญ่จะน่ารักน่ารักนะแล้วก็ปกติเราก็จองไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าวันนี้ฮะระหว่างที่เช้าๆเลยค่ะประมาณ
อืม
8:30 มีคนมาก๊อก เอ้ยใครมา
อืม
งงหรือว่าเราไปทำอะไรผิดนะฮะ
ใช่
เปิดประตูออกไปครับ
เอ๊ะ
จินตนาการนะประตูมันแอดออกมานะฮะมีคนจีนหน้าตาเข้มขรึมคนหนึ่งอ่ะมีของบัตรอย่างนี้มาอย่างนี้ แบบเสียงดังๆอ่ะตามใจคนจีนอ่ะเสียงดังๆปุ๊บ อึ้งอ่ะอึ้งอึ้งมันพูดอะไรวะ
เนี่ยเดี๋ยว
เราทำอะไรผิด
นี่ก็อึ้งเหมือนกันอึ้งแบบ
เราทำอะไรผิดหรือเปล่าเอ๊ะ โอ้หันไปมองสักพักเราเห็นเรานิ่ง มันงงมันก็จงใจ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 ต่อ
<chuckles>
Excuse me I cannot understand you มันก็ยังไม่จกจักจกจักจกจักโอเคแป๊บหนึ่งมันก็คงเข้าใจได้ว่าเราไอ้นี่ละเดินข้ามถนนนะเข้าใจว่า เรา ฟังภาษาจีน
ไม่ออก
ไม่รู้เรื่องนะฮะมันก็เลยเริ่มเปิด แอปอะคล้ายๆเป็นแอปแบบ
ทรานสเลท
Google Translate
Translate เนี่ยอย่าไป Translate เยอะนะคะ Translate จะติดคอ
น่าเกลียด
ไม่ใช่นะ Translate ก็คือเหมือนกันแอปแปลภาษาแต่มันไม่ใช่ของ
แปลภาษา
Google อ่ะมันเป็นของมันนะฮะเป็นของจีนนะฮะ
อ่าฮะ
ซึ่ง ก็โอเค สารตะแล้วก็คือว่ามันบอกว่าให้พ่ออินเนี่ย ถ้าเราเป็นนักชาวต่างชาติเนี่ยจะต้องรายงานตัวกับ สถานีตำรวจเป็นกฎหมายเขาภายใน24
สอนอพื้นที่
ชั่วโมง
อ่า
นะก็อึ้งไปอ่ะโอเคเรางงๆนิดนึงแล้วก็พยายามติดต่อให้ landlord หรือว่าเจ้าของบ้าน
เดี๋ยวก่อน จะบอกว่าแล้วเขาอึ้งเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเมื่อวาน
เมื่อวานป๊าทาปากแดง
เมื่อ ป๊าป๊าทาลิปมันของหนูอะแล้วแบบมันสีขาวใช่ไหมพอมันทาไปมันก็จะออกสีแล้วแดงจัดเลยค่ะ
อ่าต่อ
เขาคงอึ้งตรงนั้นแหละว่าทำไมเราปากแดง <laughs> ไม่หรอกก็ประมาณนึงก็เป็นกฎหมายของเขาซึ่งเราก็เข้าใจนะว่าเราต้องปฏิบัติตามเรามาเมืองอะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติตามเดี๋ยวข้ามถนนก่อน
เหมือนยืนยันตัวตนนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยนะ
ข้ามถนนก่อน ทีนี้นะฮะพอ สื่อสารกันว่าอย่างนั้นเราก็พยายามติดต่อเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็บอกว่าให้ มันเป็นกฎใหม่แหละที่นี่ทุกคนต้องทำตามเราก็ทำตามไม่มีปัญหา ก็เมื่อคืนจริงๆมาแล้วรอบหนึ่งนะ <laughs> แล้วก็เนื่องจากมันเป็นเรื่องใหม่ของที่นี่ไงคือไอ้เจ้าของบ้านก็บอกให้เรามาไม่ได้บอกว่าให้เราเตรียมเอกสารอะไรของเขามาด้วย พอมาถึงตำรวจ ตำรวจก็บอกว่า
ขาดเอกสารต่าง
ขาดเอกสารแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันห่างจากบ้านเรามาสัก20 นาทีโดยการเดินโอ้โห แบบ วันนี้ต้องมาใหม่อ่ะเดี๋ยววันนี้จะไป ติดต่อกับคุณตำรวจถ้าเมืองไทยอ่ะถ้าพูดถึงสน.ถึงสถานีตำรวจเราจะคิดถึงสภาพเป็นไงเป็นตึก2ชั้นใช่ป่ะแบบใหญ่ๆนิดนึงแต่ว่าที่เมืองจีนเนี่ยนี่
ใช่
สถานีตำรวจเขา <laughs> เขาเรียกสถานีตำรวจแบบห้องแถวนะนี่ก็แบบน่ารักน่ารักนะ ซึ่งเนี่ยเขาก็เหมือนสถานีบริการประชาชนไม่เหมือนมีแบบเขาเรียกอะไรนะคุกแบบบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาสู่ในสถานีตำรวจของเขานะเห็นไหม ไม่มีคนเลย <laughs> คือเขาก็จะมีช่องนี้ช่อง
ถ้าเป็นเมืองไทยจะนั่งกันหน้าสลอนเลยนะ
แล้วก็มีบ้านไหมเดี๋ยวพ่ออินจะไปขอติดต่อก่อนว่า
เฮ้ยเขาก็มีคุกเหมือนกันเห็นไหมประตูเป็นตารางอยู่ตรงนั้นอะ คนเดิมเลยนี่ค่ะ
คนเดิมเลยดูท่าทางดูจากสายตาเนี่ยยังไม่ได้นอนเลย เสร็จเราแน่ถ้าคนไม่ได้นอนนะเราจะสับขาอย่างนี้
ไม่ใช่ละตั้งแต่ว่า
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวเขาจับป๊าป๊าเขาสั่งเตเลยนะ
โอ้เราแค่มาลงทะเบียนคงไม่จับเรามั้ง
นี่เนี่ยเดี๋ยวให้ดูป้ายเขาบอกว่ามันคือการลงทะเบียน Household Registry Reception นะคะเผื่อใครมาเที่ยวจีนก็มาได้
การลงทะเบียน จริง จริงๆเป็นเรื่องใหม่ของที่นี่นะฮะเพราะว่าเจ้าของบ้านก็บอกมึงเพิ่งมีเดือนนี้ทำไมเราโชคดีขนาดนี้มาปุ๊บมีกฎนี้ทันทีดังนั้นใครก็ตามที่เช่าบ้านนะฮะที่เป็นแบบอย่างนี้ลักษณะนี้ต้องเผื่อเวลาไว้
อ่าฮะ
สำหรับโรงพักไว้นิดนึง
<laughs> ทำไมเดินหน้าเศร้ากลับออกมา
ไป ไปเที่ยวกันต่อ
ป๊าป๊าที่จริงตรงมาก
ถ้าเป็นเพื่อนคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย